มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเวทีกันต่อนะครับ ไปกันเลยครับน้องติวไปไหนมาลูก ฮะ
ใจครับ
เขาทำยังไง
เรายังไม่ทำเลยครับแต่เรื่องเก่งมาก
ฮะ เอ้าเป็นร้านอื่นไม่มีเหรอลูก
ร้านอื่นไม่มีครับไปดูมาแล้ว
แล้วเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าเสร็จเมื่อไหร่
เราไม่ไปด่านแล้วเลยครับ
ฮะ ปาเดินไปใหม่ ไปกับพ่อ เดี๋ยวไปซื้อของกินก่อนครับ นะครับเวทีก็ตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆก็สูง มากเลยนะครับ
ต้นนี้เลยครับ
ครับผม ไหนร้านไหนลูก ไหนกินร้านไหน นี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ไหนจะกินอะไรน่าไหมลูกชิ้นก็มี เยอะเลยเอาอะไรดี
โอ้โหเป็นร้านบาท
ฮะไหนเป็นปลาอยู่ไหน โอ้ อันนี้เขาทำได้ยัง อันนี้ ใกล้ขายได้ยังครับ ใกล้ขายได้ยัง
กำลังทอดอยู่จ้ะ
อ๋อ นานไหม
ได้ยังไม่เหลืองเลยครับ
ยังไม่เหลือง
อีก10 นาที
10 นาทีเดี๋ยวเดินมาใหม่
แต่หนูจะมาใหม่
นู่นน่ะนู่นก็มี เห็นไหมนู่น เอาอะไรไหม เดี๋ยวเดินไปกับพ่อก่อนเดี๋ยว10 นาทีเดินมาใหม่ เข้าไปดู ของกินเยอะเลยครับ นี่ไงเขาปิด แล้ว บัตรราคา140 บาท อาติวมา ไปดูนะครับตอนนี้ตั้งเวทีก็ สูงนะครับโอ้โหเสร็จทันแน่นอนครับผม ยิ่งใหญ่จริงๆครับเวทีใหญ่จริงๆ โอ้โห สูงไหมน้องติว
ถูกมากครับ
เสียเอครับ <laughs> ถ่ายคลิปไปก่อน ครับผม เสียเอมาถ่ายคลิปนะครับ <laughs> โอ้ จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย นั่งร้านใหม่หมดเลยเนาะ
ใหม่ทุกอย่าง
โอ้
ไม่แกะกล่อง
นั่งร้านใหม่หมดเลย
จะฝากนะครับเลยนะครับราคา190 บาทนะครับแสดงเลิกขั้นต่ำเพิ่นว่าประมาณตี 4นะครับเลิกขั้นต่ำตี 4นะครับสถานที่ ปากทาง
เลิกตี 4ใช่ไหมครับอ๋อ เลิกตี 4นะครับปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ทีมงาน ตั้งเวทีก็โอ้ คืบหน้าเยอะเลยครับจะเสร็จแล้วครับเนี่ย เอาไปต่อที่ไหนมาไปต่ออู่ไหน
รถใหม่
อ๋อ นี่ครับการตั้งเวที พี่สองกับเสี่ยเอนะครับ ทีมงานเขาตั้ง เวทีนะครับน้องติวต้องระวังรถด้วยนะลูก
จะไปเที่ยว
รถเขาจะขยับไปขยับมา นี่ครับ ตั้งเวทีรวดเร็วนะครับวันนี้ โอ้ทีมงาน ช่วยกันทำเต็มที่เลยครับเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ เอารถเปลี่ยนกันเข้า โอ้ อย่างนี้ก็เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ยเร็วเร็วมากเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปากทางบ้านเก่าพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ มาดูทีมงานตั้งเวทีกันนะครับผม ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆเสร็จทันแน่นอนนะครับข้างหลังก็มีทีมงานเอาชุดไปไว้ข้างหลังกันแล้วนะครับ ด้านหลัง นะครับพี่ตุ้ยก็คุม บ่าวตุ้ยคุมการทำงานอยู่นะครับ รวดเร็วรวดเร็วครับ เพราะเราทำ standard time ใหม่นะครับจัดเวลา ในการทำงานใหม่ ทันใจแน่นอนครับ แล้ว วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมานั่งดูกันนะครับ นี่ครับทีมงานจอ LED โอ้โหเร็วมากครับเนี่ย แล้วก็อยู่ห่างๆนะครับให้ทีมงานทำงานได้เต็มที่นะครับ <coughs> ครับพี่บ่าวตุ้ยลุยเต็มที่เลยครับผม <coughs> อลังการงานสร้างครับผมอลังการงานสร้าง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากติดตามด้วยนะครับผมกรชัยสร้างบ้าน JO1 Official นะครับ ฝากติดตามดูแลคลิป ดูคลิปนะครับผมตั้งใจทำนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านเก่าพานทอง7 กันยา 67นะครับสวัสดีครับ